Hamanagel TV.
ก็สวัสดีครับ Hamanagel TV นะครับวันนี้เรามาทำอะไรนะ เห็นผมอยู่ตรงนี้อยู่ต่อหน้าพี่เสือและอยู่ใกล้พี่กบเนี่ยนะครับ ก็แปลว่านะครับ ผมจะมาออฟนั่นเองนะครับ ก็คือผมจะออฟอะไรนะครับ ก็เรามีแผนเนาะว่าเราจะเล่น Rune Knight นะครับ ก็เป็นสายพ่นนะฮะก็ผมจะเล่นมีแค่แบบสายกายภาพระยะไกลเนาะแล้วก็มีใกล้แค่บางไม่กี่ตัวนะครับ ก็เลยจะทำของ Rune Knight นะครับ แต่ก็วันนี้จะมาออฟนะฮะจะมาออฟไอ้ตัวนี้นะครับ ผมจะมาออฟอันนี้เด้อนี่อันเนี้ยนะฮะ Flame Maple นะครับ ผมมี Flame Muff อยู่อันนึงนะมี Flame Muff อยู่อันนึงนะครับ แต่มันเป็นออฟวิทกับลักนะครับ ก็มันเป็นของเก่าแล้วนะ ก็ได้เวลานะครับรีไซเคิลนะครับ ก็ตัวผมมันไม่มีตัวไหนใช้แล้วมันต้องใช้เป็นของอาชีพนะ โดยผมเตรียมหินอันนี้นะฮะหินอันนี้นะครับก็คือ Lord Knight Stone Rover นะครับคุณสมบัติของ Lord Knight Stone Rover นะครับ ก็เพิ่มความสามารถนะครับ ถ้าเราเรียนรู้การขี่พวกเปโกเปโกหรืออะไรเนี่ยหรือคลิปทุกๆหนึ่งเลเวลนะครับ จะได้ เอส พี ดี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ก็แปลว่ามันมีห้าเลเวลเราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาสักหนึ่งเม็ดสองเม็ดนะครับ เอ พี ดี ก็ Rune Knight มันก็ต้องใช้เหมือนกันนะ มันสายพวกเราต้องใช้อ่ะ ต้องหนึ่งร้อยเก้าสิบสองขึ้นนะครับ ก็มัน combo กันกับ costume ส่วนหลังนะครับ หิน costume ส่วนหลังถ้าเราใช้ไอเรามี costume ส่วน lower ที่เป็น Rune Knight แล้วนะครับ มันจะลด delay skill ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าดี แปลว่าเด็ดนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการกว้านซื้อมาทั้งหมดนะครับห้า ห้าอันนะคือต้องติดภายในสองอัน ผมถึงจะมีเหลือมีเหลือไว้ไปขายคืนบ้างนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาดูเลยนะครับ การออฟอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ส่วนหลังนะครับ จะเป็นส่วนบนส่วนตาแล้วก็ส่วนปากเนี่ย จะต้องออฟกับพี่เสือนะครับ เราก็มาคุยพี่เสือนะครับเนี่ยฮะแฟชั่น stone เรามี item costume หลายชนิด อะไรนะ costume stone costume มาล่ะอะไรนะ อย่าลืมเตรียมอ๋อโอเคครับ เราก็บอก enchant costume มันจะมีเลือกสองตัวเลือกนะครับ มี stone กับเอฟเฟกนะครับ stone ก็คือหินอาชีพต่างๆนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกก็จะเป็นพวกพื้นเขียวเป็นพวกออร่าอะไรต่างๆครับ ในหมวดนี้เรามาทำหินอาชีพนะครับ stone เราก็เลือกไป stone ครับ lower ครับพี่เนี่ยครับ โอ้โห costume Flame Muff เลยนะอ่าเข้ากับคุณลูกค้ามาก อยากใช้ stone อันไหนล่ะ เราก็มาปุ๊บเลือกครับ มันมีอยู่แค่อันเดียวนะครับ มันมี Lord Knight ของผมอยู่แล้ว ผมใช้ Lord Knight ครับพี่เสือครับอู้ใจผมเต้นมากเลยพี่เสือขอผมหน่อย ขอ take เดียวผ่านนะพี่ ช่องผมเนี่ยนะ ปึ๊บโอ้ยังยังครับยังครับ มีโอกาสนะครับไม่ติดนะจ๊ะ เออ แล้วเขาจะบอกสรรพคุณนะครับ อืม อ่า แล้วก็โห คือตื่นเต้นอะ ไป ไม่ว่าจะประวัติศาสตร์ไหนก็ย่อมมีความล้มเหลว โอ้โหไอ้พี่เสือ ล้มเหลวนะ ล้มเหลว อ่า ล้มเหลวนะครับ โอ้โห ล้มเหลว หายไปแล้วหนึ่งนะครับ หนึ่งเม็ดนะ ตอนนี้อยู่ในตลาด ห้า เอ็ม นะ เม็ดละห้านะครับ โอ้โห ล้มเหลวจริงเกลี้ยงเลยนะครับ ก็คือเราเอาติดออฟมา มันอาจจะล้างออฟอะแรกนะ ไป ปึ๊บ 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 อันที่สอง Enchant Stone เฮ้ย เนี่ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงพี่ ใจเย็น Enchant Stone ใจเย็นๆนะ เอ็นดี โอเวอร์ ปั๊บ ปึ้ง ปึ้ง ปึ๊บ พัว perfect มีแสงเว้ย โอ้ เย่ โอ้ เย่ สองเม็ดติด สองเม็ดติด ช่องผมนะ ผมจะบอกไว้เลย ผมขอคุยไว้ตรงนี้นะครับ ไม่เกินสองเม็ดสักอัน นี่ ผมก็โม้ไปฮะ หิน อาร์ จี อ่ะ เม็ดสี่เม็ดนะ หินข้างหลังอ่ะ นี่ครับ Lord Knight Stone Rover ผมได้แล้วเด้บะนี่ นะครับ นี่ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ โลเวอร์ ปึ๊บ นี่ฮะ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนิดนึงนะ เอาไปขิงคนในเพจผมก่อนนะจ๊ะ นะครับ เอ่อ เดี๋ยวใส่ไว้ ใส่ไว้เลย นี่ครับ ปุ๊บ นี่ฮะ เอาไปขิงลูกเพจก่อนนิดนึง นะครับ ปุ๊บ นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ เราไม่เกลือนะครับ Hamanagel TV ก็คือ Hamanagel TV ผู้มากับดวงการออฟและตี เอ่อ ตีบวก ตีบวกเราจริง อ่า ผู้มากับดวงการออฟนะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับ นิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และให้ช่องได้เติบโตนะครับ ครับ วันนี้เราไม่เกลือแล้ววันหน้าเดี๋ยวเราจะมานะครับ ในคอนเทนต์อะไร ฝากกดติดตามด้วยครับ บ๊ายบายครับ <laughs> สาใจเว้ย